เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคลื่นวิทยุและความถี่ใช้งานในการรับส่งวิทยุนะครับ คลื่นเวฟหรือสัญญาณซิกแนลทางไฟฟ้าที่ถูกนำมาใช้ในทางด้านศึกษาและโทรคมนาคม คลื่นทางไฟฟ้าที่สำคัญแบ่งออกเป็นสองชนิดคือคลื่นเสียง เอ เอฟ และคลื่นวิทยุ อาร์ เอฟ คลื่นเสียง เอ เอฟ เป็นคลื่นที่มีความถี่ต่ำอยู่ในย่านความถี่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบ กิกะเฮิรตซ์ คลื่นเสียงเป็นคลื่นที่หูคนทุกคนรับฟังได้ ซึ่งเป็นคลื่นเสียงสัญญาณในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารถึงกันได้ ต่อไปนะครับ คลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุ อาร์ เอฟ เป็นคลื่นที่มีความถี่สูงมาก มีย่านความถี่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ถึง สามร้อย กิกะเฮิรตซ์ เป็นความถี่ในย่านที่คนไม่สามารถรับฟังได้ หรือไม่ได้ยินเสียง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าถูกค้นพบมามากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว ได้มีการศึกษาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ จนทราบว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีหลายความถี่และหลายความยาวคลื่น โดยมีความถี่และความยาวคลื่นต่อเนื่องกันไป แถบคลื่นวิทยุ ช่วงความถี่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ถึง สามร้อย กิกะเฮิรตซ์ เป็นแถบคลื่นความถี่ที่มีบทบาทสำคัญในระบบสื่อสารโทรคมนาคมมาก เพราะคลื่นสามารถเดินทางไปได้ในระยะไกล ถูกนำไปใช้ในงานระบบสื่อสารโทรคมนาคมหลายชนิด คลื่นเทราเฮิรตซ์ ช่วงความถี่ประมาณ สามร้อย กิกะเฮิรตซ์ ถึง สิบ เทราเฮิรตซ์ เป็นแถบคลื่นความถี่สูงมากพิเศษ ใช้ในการศึกษาและการประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆ หลายชนิด แสงอินฟราเรดหรือแสงใต้แดง อยู่ในช่วงความถี่ประมาณ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ถึง สี่พัน เฮิรตซ์ เป็นคลื่นที่เกิดจากการสั่นตัวของอะตอมในวัตถุแต่ละโมเลกุล และจากวัตถุชนิดต่างๆที่เกิดความร้อน ถูกนำไปใช้ในงานด้านอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์ ด้านการทหาร และด้านดาราศาสตร์ เป็นต้น แสงที่มองเห็นได้หรือ Visible Light ช่วงความถี่ประมาณ สี่พัน เฮิรตซ์ ถึง แปดพัน เฮิรตซ์ เป็นแสงที่ทำให้ประสาทตาของคนเกิดความรู้สึกในการมองเห็น แสงชนิดนี้เกิดจากวัตถุที่มีอุณหภูมิเปล่งแสงออกมา เช่น ไส้หลอดไฟฟ้า ดาวฤกษ์ เป็นต้น และแสงอัลตราไวโอเลต ช่วงความถี่ประมาณ แปดพัน ถึง หกพัน เฮิรตซ์ แสงทำให้ก๊าซแตกตัวได้ แสงชนิดนี้สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้ และใช้สำหรับการสื่อสารพิเศษบางชนิด รังสี เอ็กซ์ ช่วงความถี่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน เฮิรตซ์ เป็นรังสีที่ถูกนำไปใช้งานหลายด้าน เช่น ด้านอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์ และด้านการรักษาความปลอดภัย ส่วนรังสีแกมมา เป็นรังสีที่คาบเกี่ยวกับรังสีเอ็กซ์ มีอำนาจทะลุผ่านสิ่งกีดขวางได้สูงกว่ารังสีเอ็กซ์ ทำให้ก๊าซแตกตัวเป็นอิออนได้ รังสีคอสมิก เป็นรังสีที่มีความสูงกว่ารังสีแกมมา มีอำนาจทะลุทะลวงสูงมาก ในแท่งแก้วแข็งทะลุผ่านได้ถึง สิบหก เซนติเมตร หรือในน้ำทะลุผ่านได้ถึง หกสิบเอ็ด เซนติเมตร และการแพร่กระจายคลื่นวิทยุต่างๆ คลื่นวิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า การเดินทางของคลื่นวิทยุจะใช้วิธีการแพร่กระจายคลื่นวิทยุที่อยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไปโดยสายอากาศ จึงมักจะเรียกวิธีการแพร่กระจายคลื่นแบบนี้ว่า การสื่อสารไร้สาย หรือการสื่อสารด้วยวิทยุ เรียกสั้นๆว่าวิทยุโดยใช้คลื่นวิทยุความถี่สูงเป็นเครื่องนำสัญญาณข้อมูลข่าวสารไป คลื่นดินหรือ ground wave การแพร่กระจายคลื่นวิทยุประเภทนี้ ได้แก่ระบบวิทยุกระจายเสียง เอ เอ็ม ในย่านความยาวและย่านคลื่นปานกลาง คลื่นฟ้า การแพร่กระจายคลื่นวิทยุประเภทนี้ ได้แก่ระบบวิทยุกระจายเสียง เอ เอ็ม ในย่านคลื่นสั้น ชอร์ตเวฟ และวิทยุสื่อสารในระบบเป็นด้านข้างซีกเดียว คลื่นโทรโพสเฟียริก การแพร่กระจายคลื่นวิทยุแบบนี้เช่น วิทยุโทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม และระบบ เอฟ เอ็ม สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ คลื่นตรง การแพร่กระจายคลื่นวิทยุแบบนี้ เช่น คลื่นตรง การใช้งานในการแพร่กระจายคลื่นวิทยุแบบนี้ เช่น สื่อสารไมโครเวฟ สื่อสารผ่านดาวเทียม และโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเป็นต้น และย่านความถี่ที่ใช้ในการรับส่งวิทยุ หนึ่ง Very Low Frequency ย่านความถี่อยู่ที่ สามร้อย กิโลเฮิรตซ์ ถึง สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ โดยลักษณะในการใช้งาน ใช้งานทางด้านในการเดินเรือและทางใต้น้ำ สอง Low Frequency หรือ แอล เอฟ ย่านความถี่อยู่ที่ สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ ถึง สามร้อย กิโลเฮิรตซ์ ลักษณะในการใช้งาน นำมาเป็นระบบนำร่อง หรือธรณีฟิสิกส์ วิทยุสื่อสาร เอ เอ็ม และระบบสมัครเล่น สาม เอ็ม เอฟ หรือ Medium Frequency ย่านความถี่ สามร้อย กิโลเฮิรตซ์ ถึง สาม เมกะเฮิรตซ์ ลักษณะในการเอาไปใช้งาน เป็นวิทยุนำร่อง หรือวิทยุกระจายเสียง เอ เอ็ม สี่ เอช เอฟ หรือ High Frequency ย่านความถี่อยู่ที่ สาม เมกะเฮิรตซ์ สามสิบ เมกะเฮิรตซ์ ลักษณะในการใช้งานคือการสื่อสาร อุตสาหกรรม และการบิน และการแพทย์ ห้า วี เอช เอฟ ย่อมาจาก Very High Frequency ความถี่อยู่ที่ สามสิบ เมกะเฮิรตซ์ ถึง สามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ลักษณะในการใช้งาน เป็นวิทยุเคลื่อนที่พื้นดิน วิทยุกระจายเสียง เอฟ เอ็ม โทรทัศน์ และวิทยุสมัครเล่น หก ยู เอช เอฟ เป็นย่านความถี่สูงพิเศษ สามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ถึง สาม กิกะเฮิรตซ์ ลักษณะในการใช้งาน วิทยุโทรทัศน์ เรดาร์ สื่อสารไมโครเวฟ เจ็ด เอส เอช เอฟ ย่อมาจาก Super High Frequency เป็นย่านความถี่สูงพิเศษ อยู่ที่ สาม กิกะเฮิรตซ์ ถึง สามสิบ กิกะเฮิรตซ์ ลักษณะในการใช้งาน ใช้ทางด้านเรดาร์ ไมโครเวฟ ดาวเทียม โทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ระบบเลนไร้สาย และวิทยุสมัครเล่น อี เอช เอฟ ย่อมาจาก Extremely High Frequency เป็นความถี่ที่สูงมากกว่า Super High Frequency อยู่ในย่านความถี่ประมาณ ยี่สิบ กิกะเฮิรตซ์ ถึง สามร้อย กิกะเฮิรตซ์ ลักษณะนำมาใช้งาน ทางด้านเรดาร์ ไมโครเวฟ ดาวเทียม และทางด้านดาราศาสตร์ และสุดท้าย ที เอช เอฟ เป็นความถี่ที่สูงมาก ลักษณะในการใช้งาน การถ่ายภาพด้วยคลื่นเทราเฮิรตซ์ ใช้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลที่รวดเร็ว ทางด้านฟิสิกส์และการควบคุมระยะไกลให้คลื่นย่อเป็นมิลลิเมตร และวิทยุสมัครเล่น ขอจบการนำเสนอคลื่นวิทยุและความถี่ใช้งานในการรับส่งวิทยุเพียงเท่านี้ครับ